ยี่สิบห้า ปี ภาพสามมิติฮอโลแกรมไทย แสงสุดท้าย สวัสดีครับ เนื่องในโอกาสครบรอบ ยี่สิบห้า ปี ภาพฮอโลแกรมเด่น ผลงานวิจัยจากในประเทศ เมื่อครั้งที่วิทยาการด้านแสงและ Photonics ได้เริ่มต้นขึ้นในประเทศไทยอย่างเป็นจริงเป็นจังนะครับ และเนื่องในโอกาสที่พัฒนาการของฮอโลแกรมภาพสามมิติของโลกได้มาถึงอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ จึงได้รวบรวมเรื่องราวทั้งใหม่และเก่านะครับของวงการฮอโลแกรมไทยและวงการฮอโลแกรมโลกรวบรวมความสวยงามเหล่านั้นนำเสนออีกครั้งในโอกาสวันสากลแห่งแสงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือ International Day of Light สองพันยี่สิบเอ็ด มาเริ่มต้นกับที่ความก้าวหน้าของวงการฮอโลแกรมโลกกันก่อนนะครับ ล่าสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ได้มาถึงในระดับพัฒนาการที่สามารถทดแทนแสงเลเซอร์ต้นกำเนิดเพื่อการสร้างภาพฮอโลแกรมทำโดยการใช้ควอนตัมแสงที่มีความพัวพันกันแล้วนะครับ หรือที่เรียกว่า Photon Entanglement พัฒนาการนี้ได้กลายเป็นจดหมายเหตุหรือเป็นไมล์สโตนหลักใหม่ของวงการกันเลยทีเดียว เท่ากับว่าณปัจจุบันนี้โลกกำลังก้าวไปสู่ยุคการประยุกต์เอาทรัพยากรข่าวสารเชิงควอนตัมหรือระดับอนุภาคที่สุดลึกล้ำเนี่ย ไปสร้างเป็นภาพสามมิติได้แล้ว หรือพูดง่ายๆคือการสร้างภาพสามมิติจากอนุภาคแสงกันเลยทีเดียว วงการของฮอโลแกรมโลกนี้แม้ผ่านมาถึง เจ็ด ทศวรรษและ เจ็ดสิบ กว่าปีแล้ว ยังมีพัฒนาการและฉายภาพความสวยงามได้ต่อไปเรื่อยๆ สำหรับประเทศไทยนั้นวงการนี้ได้เกิดขึ้นมากว่า สาม ทศวรรษแล้วนะครับ กระทั่งภาพประวัติศาสตร์ตราสัญลักษณ์กาญจนาภิเษกได้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า แต่กระนั้นวิทยาการของประเทศไทยในเวลาต่อมาได้มาอยู่บนจุดทางแยกสองทางเดิม นั่นก็คือทางที่จะใช้ประสบการณ์เพื่อสร้างงานสานต่อสู่อนาคตไปต่อ หรืออีกทางหนึ่งวนกลับไปเริ่มต้นอีกครั้งใหม่ที่เดิม ข้อมูลจากการเยี่ยมชมการสืบค้นการสืบประวัติการเก็บรวบรวมต่างๆในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ จนกระทั่งมาจัดทำเป็นจดหมายเหตุวิทยาการแสงและควอนตัมด้วยการสนับสนุนจากมูลนิธิ ไอ ทริปเปิล อี ไอ ทริปเปิล อี Foundation นะครับ ปี สองพันสิบเก้า ได้สรุปเอาเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องจนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ล่าสุดนี้มากับ สาม หัวข้อโดยกระชับดัง ประวัติฮอโลแกรมภาพสามมิติโลก เมื่อคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด หรือ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ ยุคที่เทคโนโลยีการสร้างกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนนั้นมีความละเอียดยังต่ำอยู่มาก และก็มีปัจจัยจำกัดอยู่ที่ตัวเลนส์ และเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่เดนิส กาบอร์ นักวิจัยกำลังหาทางที่จะปรับปรุงภาพถ่ายจับบันทึกเอาความเข้มของแสงในรูปแบบต่างๆ รวมถึงคุณสมบัติของเบสของแสงด้วยนะครับ คลื่นแสง และขณะเดียวกันก็ได้มีการคิดค้นเทคนิคใหม่ๆขึ้นมา จนกระทั่งสามารถที่จะบันทึกภาพสามมิติ โดยภาพแรกนั้นเป็นเพียงสองมิติลักษณะหยาบๆ จนกระทั่งการคิดค้นเลเซอร์ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ซึ่งฉลองครบรอบ หกสิบ ปีของเลเซอร์โลกไปแล้วนะครับ เมื่อปีที่ผ่านมา สองพันยี่สิบ และเพียง สอง ปีหลังจากการคิดค้นเลเซอร์ หนึ่งเก้าหกศูนย์ นั้น ภาพฮอโลแกรมที่เป็นภาพฮอโลแกรมสามมิติโดยสมบูรณ์จึงถูกสร้างขึ้นอย่างแท้จริง และหลังจากนั้นเดนิส กาบอร์ก็ได้รับรางวัลโนเบลปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด และกระทั่งต่อมานะครับมีพัฒนาการมาเรื่อยๆ จนมาถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นี้จึงมาถึงการใช้อนุภาคแสงหรือโฟตอนที่มีคุณสมบัติพัวพันและ entanglement สามารถสร้างภาพสามมิติได้แล้วณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จดหมายเหตุฮอโลแกรมไทย ช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ถึง สามสิบสอง นะครับ ได้มีการสร้างห้องปฏิบัติการวิจัยฮอโลแกรมแห่งแรกขึ้นของประเทศไทย ณ คณะวิศวกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง โดยดอกเตอร์แดนทองหรือแดเนียลบรีนะครับ และต่อมาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโดยท่านอาจารย์สมศักดิ์ปัญญาแก้ว ซึ่งเป็นแห่งแรกนะครับที่จุฬาสามารถที่จะสร้างภาพฮอโลแกรมของจริงขึ้นมาได้ในเมืองไทย ต่อมาปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ได้มีการจัดตั้งห้องปฏิบัติการวิจัยอิเล็กทรอนิกส์เชิงแสงหรือ Electro Optic Laboratory นะครับ โดยท่านดรวิริยะ ชูปวีน หรือชื่อภาษาจีนก็คือฟูคูชู เนื่องจากว่าเป็นคนไทยที่ไปทำงานอยู่ประเทศจีนมาเป็นเวลานาน แล้วย้ายไปที่สหรัฐอเมริกานะครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญจากโครงการสมองไหลกลับของกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและการพลังงานในช่วงเวลานั้นนะครับ ได้กลับมาเป็นผู้ที่ตั้งห้องปฏิบัติการและกลายเป็นต้นแบบของการทำงานวิจัยแบบเต็มรูปแบบโดยงบลงทุนสูงมากตั้งแต่เริ่มต้น ซึ่งก่อให้เกิดผลดีของวงการในการพัฒนาบุคลากรรุ่นหลังๆในช่วงสองทศวรรษต่อมาด้วยนะครับ และก็สามารถที่จะสร้างภาพฮอโลแกรมที่มีความสวยงามภาพนี้ขึ้นมา นั่นก็คือฮอโลแกรมตราสัญลักษณ์พระราชพิธีฉลองสิริราชสมบัติครบรอบ ห้าสิบ ปี ซึ่งวิธีการทำงานวิจัยในช่วงเวลานั้นได้กลายเป็นรูปแบบการทำงานวิจัยที่เรียกว่า hologram model สำหรับเป็นรูปแบบเฉพาะทางที่ควรได้ศึกษากันต่อไป hologram model มิติที่สี่ของภาพสามมิติ ฮอโลแกรมของช่วงเวลากาญจนาภิเษกฉลองสิริราชสมบัติ ห้าสิบ ปีและ Golden Jubilee เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นั้น หากใครได้มีโอกาสได้เพ่ง เพ่งไปที่ตัวสติ๊กเกอร์ภาพนี้นะครับ ที่ทำเป็นสติ๊กเกอร์แจกจ่ายไปทั่ว สติ๊กเกอร์มีลักษณะสองมิติ แต่จะได้เห็นภาพสามมิติ เป็นความสวยงามมากทีเดียวนะครับ ภาพถ่ายที่ถ่ายมาหรือวิดีโอที่ถ่ายมานี้อาจจะลดทอนความสวยงามนั้นลงไปมาก เนื่องจากว่าไม่ได้ดูหรือสัมผัสได้ด้วยตนเอง ภาพสามมิติฮอโลแกรมสามารถที่จะบอกความสวยงามได้ด้วยตนเองนะครับในการเหลียวมองมองมองมุมต่างๆ ซึ่งภาพความสวยงามทั้งสามมิตินั้นชวนหลงไหลมาก และหากได้มีโอกาสได้ศึกษาประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องของการจัดทำงานตัวอย่างชิ้นนี้ขึ้นมา จะปรากฏว่ามีอีกมิติหนึ่งเป็นข้อมูลที่สำคัญให้ได้รับรู้กันด้วยนะครับ นั่นก็คือประวัติศาสตร์ก่อนหน้ากลายเป็นมิติที่สี่ของภาพภาพนี้ได้บอกเล่าเรื่องราวในอดีตที่เกี่ยวข้องกับงานวิจัยและพัฒนาของเมืองไทยยุคแรกๆยุคสมัยแรกๆของกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและการพลังงาน ซึ่งประวัติศาสตร์เหล่านั้นได้ผ่านมากับภาพสามมิติภาพนี้ มิติที่สี่ของข้อมูลจากภาพสามมิตินี้เป็นข้อมูลที่นักวิชาการนักวิจัยนักศึกษาควรมีโอกาสได้ศึกษาเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพื่อเป็นอุทาหรณ์และเพื่อไม่ให้แสงที่ได้ส่องความสวยงามสามมิติในอดีตเมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อนหน้านี้ต้องมีอันมืดดับไป กลายเป็นแสงสุดท้ายของงานวิจัยไทย <coughs> พบกับเรื่องเต็มสี่มิติของภาพสามมิตินี้ได้นะครับณเว็บ The Hologram A Story แสงสีวิจัย มิติอดีตสู่อนาคต